นี้อีกรอบหนึ่งนะครับ เอามาคุยเรื่องดีๆกันดีกว่า อย่างที่เราบอกไปเนี่ยนะครับ ช่วงนี้เนี่ยการแสดงออกของการร่วมไม้ร่วมมือกันช่วยเหลือกันเนี่ยเริ่มมีให้เห็นซึ่งก็เป็น ข้อดีหรือเป็นจุดแข็งของสังคมไทยเรานะ
ใช่ไม่ว่าเราจะเกิดวิกฤตอะไรเนี่ยนะคะคนไทยเรามีน้ำใจใครที่มีกำลังก็จะช่วยเหลือเท่าที่ตัวเองจะทำได้เนี่ยนะคะ
ครับ
เราเริ่มเห็นตู้ปันสุขกลับมาอีกแล้ว
ครับ
จากช่วงแรกๆที่เจอโควิดในช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยตู้ปันสุขกระจายไปทั่วประเทศไทยเป็นภาพแห่งความสุขที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะแต่พอมาระยะหลังๆก็เข้าใจว่าแต่ละคนก็คงจะอ่วมเหมือนกัน
ครับ
นะคะแต่คนที่พอจะมีกำลังเนี่ยก็ กลับมาอีกครั้งสำหรับตู้ปันสุขที่คุณเห็นเนี่ยคือตู้ปันสุขหน้าบ้านของ คุณเออดิศรโสภาที่ไฟไหม้อะค่ะ
บ้านคนที่ถูกไฟไหม้
บ้านคนที่ถูกไฟไหม้เนี่ยค่ะส่วนนี้เขารื้อหมดแล้วโกดังที่ถูกไฟไหม้เนี่ยแล้วเขาก็แต่ตู้ปันสุขยังคงอยู่และตอนนี้ตู้ปันสุขที่บ้านคุณเอฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะก็มีการนำเอาข้าวของที่จำเป็นเนี่ยนะคะ
อ๋อ
ข้าวสารอาหารแห้งนะคะของใช้ที่จำเป็นเนี่ยแพ็คใส่ในถุงแล้วก็แจกให้กับผู้ที่ต้องการ
ครับ
นะคะ แต่ก็ยังมีคน
อืม
ไปดราม่านะคุณปรเมศดราม่าประมาณว่าไปจับผิดว่าโอ้ยคนที่มารับเนี่ย
ฮะ
ไม่ใช่คนตกงานไม่ใช่คนจนจริงอย่างนั้นอย่างนี้
อ่า
แต่คุณเอเขาก็ชี้แจงก็บอกว่าจริงคือคนที่มารับเนี่ยไม่ใช่คนตกงานทั้งหมดแต่คุณไม่รู้หรอกว่าญาติเขาเพื่อนเขาคนที่เขารู้จักอาจจะมีคนที่มีความเดือดร้อนและเขาสามารถจะแบ่งปันของเหล่านี้ให้กับคนอื่นได้
อืม คืออย่างน้อยเนี่ยนะถ้าเราดูจากในภาพเนี่ย คนอาจจะไม่ตกงานจริงแต่ว่าก็เป็นผู้มีรายได้น้อยนั่นแหละนะครับแล้วเขาก็ต้องดูแลอาจบางคนสามีทำงานแต่ภรรยาตกงาน
ค่ะ ค่ะ
นะต่อให้ยังไงก็ตามเนี่ย ก็ไม่ใช่เรื่องที่ต้องไปแซะกันนะ
ใช่
คุณไม่ทำคุณอยู่เฉยคนเขาทำก็ดีแล้วแทนที่จะบอกดีจังเลยนี่คือมันก็จะมีคนประเภทนี้
คือเวลาเห็นคนทำดีเนี่ยกรุณาอนุโมทนาสาธุอย่าไปแซะอย่าไปค่อนแคะเขาเพราะไม่งั้นมันจะบาปนะคะแล้วถ้าคุณไม่ช่วยเนี่ยก็ไม่เป็นไรก็อยู่เฉยๆแต่ว่าถ้ายิ่งไปพูดไปแซะเนี่ยคือพูดไปก็เท่านั้นน่ะมันไม่ได้มีผลเพราะว่าความดีของคนที่ทำก็ยังอยู่
อ่า อืม ครับ
นะคะไม่ได้ทำให้เขาหมดกำลังใจแล้วบอกอุ๊ยถ้างั้นฉันไม่ทำดีกว่าไม่เรียนเชื่อว่าสิ่งที่ครอบครัวนี้ทำหรืออีกหลายๆคนทำเนี่ยไอ้ถ้อยคำที่มันไม่ดีเหล่านั้นเนี่ยมันไม่ได้ช่วยทำให้เขาหมดกำลังใจมันยิ่งอาจจะทำให้เขายิ่งทำมากขึ้นด้วยก็ได้
อืม โอ้คุณนันทิยาคนจนนี่นะ
ค่ะ
ไอ้ถุงแค่นี้เนี่ยโอ้โหมันมีมูลค่ามหาศาลมากนะ
ค่ะ คุณจำได้ไหมตอนที่รัฐบาลให้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐอ่ะ
ฮะ
แล้วก็อาจจะมีการเติมเงินให้300-400เนี่ยสำหรับคนบางคนการได้เงิน 300-400 บาทไปซื้อของในร้านธงฟ้าเขาร้องไห้อะคุณจำภาพนั้นได้ไหม
อืม
คือของแบบนี้มันเป็นของจำเป็นสำหรับเขาและถ้าหากว่าเขาได้สมมติได้ข้าวสารไปถุงนึงเนี่ยมันประทังชีวิตได้ช่วยประหยัดเงินในบ้านไปได้เป็นร้อยเนี่ย100 บาทสำหรับบางครอบครัวมีค่าสำหรับชีวิตเขามากนะคะ
ครับแหมไม่อยากจะคุยนะไอ้คนที่ไม่เคยแบบ กินน้ำ ก๊อกจาก ถัง ไอ้แท้งสังกะสีที่โรงเรียนแทน ข้าวกลางวันเนี่ย
โอ้
มันไม่รู้นะผมนี่ผ่านมาหมดแล้วไอ้เรื่องแบบนี้นะ
อืม อ
มันเลยเข้าใจ
ืม
คือเวลาเราไปเจอคนที่เขาใจดีเนี่ยนะ
ค่ะ
โอ้โหเหมือนเจอแบบเหมือนเจอเทวดาเลยนี่ไม่ได้พูดโอเวอร์เลยนะ
ค่ะ
กำลังหิวแสบท้องเนี่ยบอกน้องกินข้าวไหม
อืม
โอ้โหเราแบบยกมือไหว้ท่วมหัวเลย
อืม
คือคนแบบนี้มีอยู่ทั่วไปแหละนะครับยิ่งแบบเนี้ยเขาก็แสดงออกมาก็เป็นเรื่องที่เราก็ต้องเราทำไม่ได้เราก็ให้กำลังใจเขาไป
ค่ะ ใช่
ผมชอบมีอยู่คำของผมไปเจอคอมเมนต์หนึ่งใต้โพสต์นี่แหละ เขาบอกว่าคุณเอเนี่ยแม้ว่าบ้านของเขาเนี่ยจะถูกไฟไหม้ไป
อืม
แต่หัวใจของเขาไม่ได้โดนไฟไหม้ไปด้วย
อืม
นะ
ค่ะ
หัวใจเขายังงดงามอยู่เสมอเนี่ยนะครับ
เหมือนไอ้คำค่อนแคะคำแซะต่างๆของพวกที่ไม่ชอบบ้านนี้เนี่ยก็ไม่ได้ทำให้ความยิ่งใหญ่ในหัวใจของคุณเอเขาก็ลดน้อยลงไปเลยไม่ได้ช่วยเลยนะคะก็อยากแซะก็แซะไปนะคะ
ครับ อ่ะมาดู